เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกาชาอีกแล้วนะครับผมโอ้โห ต้องบอกว่าโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับสำหรับโกคูและป่าเบนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ทีเด็ดนะครับแล้วก็ผมไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับผมมาวันนี้ก็จะเปิด ต่ำๆนะต่ำๆใช้คำว่าต่ำๆนะ300 เม็ดก่อนลองดูซิว่า300 เม็ดเนี่ยมันจะได้ไหมถ้าไม่ได้ผมก็อาจจะไม่เปิดต่อแล้วนะคือแบบเดี๋ยวนี้พอเวลาตู้มาผมแบบจะไม่แบบบ้าคลั่งเปิดมากเพราะว่าเดี๋ยวมันก็กลับไปหลังตู้เนาะแบบแต่ตัวนี้ผมอยากได้จริงๆผมก็จะทุ่มหน่อยนะครับผมก็ลองดูที่300 เม็ดจะได้ไหมแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่าตู้นี้มัน ค่อนข้างที่จะคุ้มอะสำหรับผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้างตู้ ผมบอกเลยว่าข้างตู้ทีเด็ดมากฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย17 18นี่คือผมอยากได้มากๆถ้าได้จะดีมากเลยนี่ผมอยากได้นะแต่ก็เอาโกคูมาให้ตูด้วยนะเอาโกคูด้วยนะครับแล้วก็เนี่ย17 18อยากได้มากมันเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยสำหรับผมนะคือแบบมัน OP อ่ะไอตัวเนี้ยคือผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้นะผมจะเอาเพชรแดงไปแลกดีหรือเปล่านะครับแล้วก็ปาเบเจฟีดนะครับโอ้ท่านบิวนี่หลอนมากอย่ามาเลยขอร้องโอ้จิเลนนะครับอย่ามาเลยสองตัวนี้รอ ECA เดียวเลยนะครับกลัวมากๆนะครับก็ ใจคอไม่ค่อยดีเนาะก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มา300 เม็ดนะครับผมขอให้มันออกทีเถอะเอาละครับเราไปที่มันติแรกกันเลยดีกว่านะครับแบบว่าขอทีเดียวแบบเปิดปุ๊บออกปั๊บอะไรประมาณนี้มันจะมีไหมมา ไปมันติแรกโกคูมาเลยจบไป โอ้โห โอ้โห แปลกๆแล้วเฮ้ยถ้าเกิดผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นหยำฉามาตัวเดียวอ่ะจะได้ลุ้นแต่นี่มาทั้งด้วยไง คือมีทั้งมาด้วยไงมันเลยไม่ขังเลยครับถ้าเกิดหยำฉามาตัวเดียวอ่ะมีลุ้นด้วยเพื่อนโอ้โหอย่างนี้เรียบร้อยฮะ มันติแรกผมว่าสัมผัสได้ถึงความเกลือนะครับเพราะว่ามันไม่มีแบบว่า ตัวลงตัวลิงก์อะไรกันเลยนะ โอ้โหทั้งสมัยไหนวะเนี่ย เหมือนจะดาวลุงนะทั้งตัวนี้ จากโก้นี่ไงโอ้โห double จากโก้ โอ้โหเกลือครับเรียบร้อยเพื่อน <laughs> เกลือไปแล้ว ไม่นะโอ้โหมันตีแรกคือไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเฮ้ยอย่านะอย่าขอร้อง อย่านะโกคู โกคูไม่ <laughs> ไม่ มาเร็ว เฮ้ยโอ้โหห้าตัวแต่แบบ บินมามั่วเพื่อนๆ โอ้โหสี่ลุง ว่าเรียบร้อยเพื่อนๆโอ้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ <laughs> โอ้โหเลอะ100 เม็ดเหมือนว่าเอาไปละลายน้ำเลยฮะ ผ่านไปอย่างไวนะฮะโอ้ย ไม่ออกนะดูมันไม่มีแบบไม่มีวี่แววเลยเพื่อน เฮ้ยโอ้หรือว่าจะเฟดไม่ โอ้ โกคูสมัยดึกดำบรรพ์เพื่อนๆโอ้ย100 เม็ด100 เม็ดเกลือจะจัดเลยออกก่อน100 เม็ดเกลือมากๆเลยครับ อันนี้บอกเลยนะว่า100 เม็ดโคตรจะเกลือเลยครับ มีจริงปะเนี่ยเอาเฮ้ย โอ้ยตายแล้วคือ100 เม็ดรู้สึกไม่ได้สัมผัสถึงความใกล้เคียงเลยครับเฮ้ย แปลกๆแล้ว ไป มันติที่3ครับ เฮ้ยเอาหน่อยดีเอาหน่อยดีโกคู เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยวันนี้ได้ลุ้นโอ้โหได้ลุ้น อันนี้ได้ลุ้นครับไป การันตีหน้าตู้1ตัวโอ้ยแม่งเลย การันตีหน้าตู้1ตัวครับแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่ามาดูกัน มาดูกันครับ ออกเลยนะออกเลย จบไป โอ้โหนั่นไง กะแล้ว ผมกะแล้วเพื่อนๆ พูดไม่ทันขาดคำอันนี้ผมพูดจริงนะ พูดไม่ทันขาดคำครับ พูดไม่ทันขาดคำเลย ทุเรศมาก <laughs> ผมกะแล้วคือผมรู้เลยว่าจีเลนมาแน่คือในใจมันโอ้โหเฮีย อีก3 ครั้งตอนนั้นกะแล้วว่าจีเลนต้องมาแม่งก็มาจริงๆแล้วเว้ย ผมคือแบบคิดในใจอ่ะไม่มาแน่ๆคือไอ้ตัวนี้มันกากมากรอ ECA เดียวถ้า ECA แล้วไม่เก่งนะโดน เฮียเร็ว200 เมตรครับเกลือจะจัดเลย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้หน้าตู้หน้าตู้ หน้าตู้ครับ มา ตัวอะไร ตัวอะไร ลุ้นครับ ลุ้น โอ้จากโก้เยอะเหลือเกิน โอ้โห เอ้ย เฮ้ย โอ้ คือแบบ เฮ้ย จิเลนไม่ต้องมากูไม่ได้รักมึง <laughs> กูไม่ได้รักมึงนะครับไม่ต้องมา ไปจิเลนอีกแล้วดูดี200 เมตรนะครับจีเลนยับยับเลยอะไรเนี่ย ตัวอื่นมีเยอะแยะไม่มานะครับอีกแค่2มันติเท่านั้นไป โอ้ยโกคูมาหน่อยเฮ้ยจะอะไรกับผมนักหนาจีเลนเนี่ยไม่ต้องส่งมาแล้ว โอ้เรียบร้อยฮะทรงนี้ คือ ไม่เข้าใจจีเลนเลยนะ <laughs> ว่าจีเลนมันจะออกมาทำไม โอ้โหผมว่าจุกอะรอบนี้ผมว่าผมจุกอยู่ นี่คืออีกแค่มันติเดียวก็จะไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆนี่250 เมตรแล้วนะ ดูดินิ่งสนิทเลยครับ เออ เออ โอ้โห สุดว่ะ สุดว่ะเพื่อน ผมบอกเลยสุดว่ะ ตู้นี้เอาสุดจริงๆว่ะ <laughs> ตัวใหม่ไม่ได้เลย <laughs> ได้จีเลนกระจอกที่สุดในจักรวาลนะ โอ้ยไปมันติสุดท้ายแล้วครับโอ้ยเศร้าใจเลยอะคือแบบโอ้ยจีเลนมา2รอบจะบ้าตายครับ โอ้ยบินมามั่วเลยฮะ เรียบร้อยครับทรงนี้คือ ทรงเรียบร้อยนะ <laughs> จบสิ้น ชาวบ้านเรียกจบสิ้นนะฮะอุ้ยโกคูก๊อต เฮ้ย เกลือไปไหม ดูดิเพื่อน เออ เออ เฮ้ย ผมว่าดวงผมหมดแล้วเว้ยดวงผมมันดวงดีไปกับโกฮังหมดแล้วไงเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ผมบอกเลยว่าเรียบร้อย <laughs> อะไรครับนี่ <laughs> ดวงไม่มีผมบอกเลยว่าผมดวงไม่มีนะฮะ อันนี้บอกเลยดวงไม่มีนะครับเดี๋ยวผมใช้สูตรก่อนผมจะเปิดอีกมันติหนึ่งนะ350 เม็ดแล้วคือมันจะเกลือขอให้สุดเลยเดี๋ยวแบบใช้สูตรก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอใช้สูตรก่อนเรียบร้อยครับผมได้ทำงานกดสูตรเรียบร้อยแล้วไงผมกดสูตรมาแล้วรอบนี้ผมบอกเลยว่าได้แน่นอนครับไป มาออกแน่นอนรอบนี้ ไปมา โอ้ยท่านบิวไม่มา เฮ้ย เฮ้ยกระจกแตกเพื่อนๆ ได้ลุ้นเปล่าวะไม่รู้ครับ มาเร็ว มา เร็ว โกคู โกหังนี่เราเรียบร้อยครับผม เฮ้ย350 เมตรแล้วนะ350 เมตรแล้วนะ 350 เม็ดแล้วนะ350 เม็ดแล้วนะ ไม่ให้มันจบไป400 เม็ดไป350 เม็ดมันไม่ขลังพอเว้ยเพื่อนไปมันติดสุดท้ายนะถ้าเองยังไม่ออกมาอีกนะ <laughs> คือโกคูไม่ออกไม่ว่านะฮะบางตู้ไม่ออกอะไรเลย17 18ก็ไม่ออก what the <laughs> what the ไปอันนี้สุดท้ายจริงๆนะเพื่อนไม่ไหวแล้ว นะครับเพราะว่ามันเกินงบแล้วอ่ะ จาก300ล่อไป400ครับเกินไปมุ้ย เกินไปไหม อันนี้การันตีหน้าตู้อ่ะโอ้ผมไม่อยากจะคิดเลยเพื่อน400แล้วครับไม่ไหวแล้วมันเกินงบไปแล้ว จริงๆนะมันเกินงบไปแล้ว จากโก้โอ้โหจบเลย จากโก้ เฮ้ย เอาการันตี <laughs> การันตีจากโก้นะครับผมก็ เรียบร้อยเลยครับ พอแล้วครับ <laughs> ได้จากโก้มาตัวเดียว <laughs> ก็ ตามนั้นเลยนะฮะใช้คำว่า ตามนั้นเลยนะครับผมก็ไม่ไหวแล้วครับคือแบบ เกินไปมุ้ย <laughs> ใช้คำว่าเกินไปมุ้ยเกินโหดเกินตู้โคตรโหดเลยเพื่อนโหดเกินไปแล้วนะครับผมโอ้โหคือดูดเพชร400 เม็ด นะครับไม่ไหวจริงๆอะ ไม่ไหวจริงๆครับพอแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยครับเกลือใช้คำว่าเกลือหนักมากเลย400 เม็ดไม่ได้ใครเลยครับได้แค่จีเลนโง่ๆมาตัวเดียวครับเป็นจีเลนที่ น่าจะต้องบอกว่าเป็นจีเลนที่ต้องรอ ECA อย่างเดียวนะครับก็หวังว่ามันจะเก่งนะไอจีเลนเนี่ยคือแบบ การันตีหน้าตู้ออกมาผมให้ผม2รอบเลยนะครับคือผม what the นะครับ นี่ไงดาวลุงไปเลยครับโอเคดาวลุง <laughs> จีเลนหมั่นไส้เหลือเกินดาวลุงไปเลย เอาไปหมั่นไส้มากเลยจีเลนนะผมโอเคครับผมก็ <laughs> จีเลนดาวลุงครับนี่คือ400 เมตรได้จีเลนดาวลุงนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับผมก็หวังว่าคนที่กำลังเปิดขอให้โชคดีด้วยแล้วกันนะครับดวงผมคงหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม